สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมอยู่ใต้สะพานพระราม8นะครับ กับร้านนี้เลยครับ ยำมะม่วงเจ๊แดงพระราม8 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านที่ ถือได้ว่าเป็นยำมืออาชีพนะครับพอเจ๊ขายมา10 กว่าปีแล้วนะครับ ปีนี้ปีที่เท่าไหร่นะครับ
น่าจะ17ค่ะ
17 ปี
ค่ะ
โอ้โห
ขายมาหลายที่จนสะพานพุทธไปขายสะพานพุทธก็ขายค่ะ
สะพานพุทธก็ไปมาแล้วนะครับ
ค่ะ
มาจบที่สะพาน8
แยกน้ำกลับบ้านได้นะคะจะเป็นประมาณนี้นะคะธรรมดาก็จะคิดแค่30
นี่นะครับ
บาทนะคะ
สตาร์ทเริ่มต้นที่30 บาทเท่านั้น
ค่ะขอบคุณนะคะ
คุณลุงมาทานบ่อยไหมครับ
บ่อยครับ
นี่ลูกค้าประจำนะครับ คุณลุงมาไกลไหมครับ
มาจากวัดพฤหาร
ไปยังไงนะครับไม่รู้จักครับ <laughs> วันนี้ผู้ช่วยไม่มาเหรอครับ
ผู้ช่วยอยู่ระหว่างกำลังออกมาค่ะ
อ๋อ
ค่ะเราก็จัดร้านไปพลางๆก่อน
นี่คือน้ำยำนะครับ
ค่ะน้ำยำนี่จะต้มสุก เคี่ยวแล้วต้มสุกอยู่ตลอดทุกวัน
ขึ้นช่าย
ไม่ใช่ตอนนี้แพงหน่อยหนึ่งโลละ200
บางที่200 กว่าก็มีครับ
ค่ะที่นี่เมื่อคืนนี้ซื้อ200ค่ะ
แล้วพริกป่นนี่แหละครับ
พริกป่นนี่คั่วเองค่ะ
โอ้พริกป่นคั่วเองนะครับ
ค่ะพริกป่นจะไม่เหมือนที่อื่นจะเผ็ดเผ็ดก็เผ็ดจริงเลย
คือไม่ได้เผ็ดเล่นๆนะครับ
ไม่เผ็ดเล่นๆค่ะมะนาวนี้จะใช้ประมาณ อยู่ประมาณ100 130 140ลูกค่ะ
โอ้โห มะนาวก็ใช้มะนาวสดนะครับ ผักกรอบ ถั่วลิสง
ถ้าลูกค้าขอเปรี้ยวนี่ไม่ต้องกลัวเลยได้เปรี้ยวแน่นอนแน่นะคะ
กุ้งแห้งนะครับ
ปูม้าแท้
ตัวใหญ่ด้วยนะครับ
ค่ะปูม้าแท้เราขายอยู่ที่120ค่ะชุดหนึ่งต่อชุด
ครับ
ค่ะ หอยนางรมเราก็จะให้หมดทั้งกระปุกเลย ชุดละ80 บาท
อันนี้คือ
ปูจืดค่ะ
ปูจืด
ค่ะ
เริ่มต้นเท่าไหร่ครับ
เริ่มต้นอยู่ที่50ค่ะปูจืดจะให้2ตัวนะคะที่ร้าน
ครับ
จะให้2ตัว กุ้งสดก็อยู่ที่60 บาทกุ้งสดนี่จะประมาณนี้ กุ้งจะให้อยู่6ตัวค่ะ
ครับ ไข่เยี่ยวม้าก็มีไข่เค็มก็มาไข่แดงเค็มก็มีนะครับ แล้วก็มะม่วงที่นี่
ค่ะ
จะซอยเป็นเส้นสวยงามเลยครับ
ค่ะ
นี่ซอยด้วยมือนะครับไม่ได้ใช้เครื่อง มาชมกันกับยำปูม้าครับ
ค่ะ ทีนี้เราล้างทำความสะอาดดองเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ โอ้โห
มัดหนังยางเพราะว่าเพื่อไม่ให้แบบว่ากล้ามมันแบบ ดูเทอะทะ
ครับ สวยงามอ่ะเนาะ
ค่ะ
เก็บง่าย แล้วก็มะนาวเนี่ย
มะนาวจะคั้นสด
เครื่องบีบมะนาวเนี่ย
ครั้งต่อครั้ง
สมัยอยุธยานะครับ
<laughs> พังไปหลายเครื่องแล้วค่ะ
<laughs> โอ้โหน้ำดีมากเลยมะนาว
มะนาวแป้นแท้ค่ะ เผ็ดได้นะลูก
รู้สึกว่าเคยทักกันมารอบหนึ่งนะครับกับร้านเจ๊แดงเนี่ย เราก็ไม่ได้มาสักที
ใช่ใช่
จนเจ๊แดงมาบ่นอีกทีนึงแล้วนะครับ
อิจฉานะเห็นไปถ่ายร้านอื่นอยากให้มาดูร้านเรามั่ง
คือจริงๆแล้วผมจะมารอบนึงแล้วแต่ทีนี้ว่า หนึ่งเราอยู่ชลบุรีกรุงเทพเราไม่ค่อยได้มาเนาะ ถ้าพูดง่ายๆบ้านนอกเข้ากรุงนะครับ
โอ้ค่ะ ขอบคุณมากเลยที่อุตส่าห์มาวันนี้
<laughs> นี่ครับ อันนี้เท่าไหร่เอ่ยครับ
ชุด120ค่ะ
120 บาทนะครับนี่
ถั่วปลากรอบเราก็จะมีให้เลยนะคะลูกค้าไม่ต้องซื้ออีกขอบคุณนะคะคุณลูกค้า
พิกัดก็ สังเกตที่ป้ายถนนอรุณอมรินทร์นะครับ ร้านยำมะม่วงเจ๊แดงก็ จะอยู่ตรงหัวโค้งเลย
จะอยู่สองที่นะคะ ถ้าฝนตกก็จะอยู่ใต้สะพานแต่ถ้าฝนไม่ตกก็จะอยู่มุมนู้นนะคะ
ครับ
ตรงข้ามกับมะพร้าว ร้านน้องที่ขายยำที่อะไรอ่ะจี๊ดจ๊าดเหรอ
ใช่ครับ
โอ้น้องก็ทำไวมากเลยเนาะ
คล่องครับคล่องตัวมาก
น่ารักอ่ะเห็นแล้วโอ้โห น่าปลื้มมาก อันนี้จะใช้หั่นเอานะคะ ถ้าเราใช้สับเนี่ย น้ำมะม่วงมันจะออกมาทำให้มะม่วงช้ำเกินไป เสียรสชาติในการทาน
นี่นะครับเคล็ดไม่ลับนะครับ
<laughs>
ตอนนี้เจ๊แดงปล่อยหมดเลยไม่หวงนะครับ
ไม่ห่วงค่ะ เคย มีคลื่น FM 95 กินเที่ยวช็อปมาสัมภาษณ์ ให้ไปแข่งกับอีกคู่กรณีหนึ่งเนี้ย
อืม
พอดีลูกค้าโหวตให้เราเยอะหน่อยเราก็เลยชนะ
ครับ แล้วตรงนี้มาขายได้นานแค่ไหนแล้วครับ
ตอนนี้ตรงนี้มาขายอยู่ได้ประมาณจะ10 ปีแล้วค่ะ
อ๋อ
ตอนที่ขายอยู่ก็จะมีวังหลัง ขายอยู่วังหลังนะคะ ตรงดอยคำตรง เขาเรียกวังหลังที่คนเขาเดินกันเยอะๆค่ะ
ครับ
แล้วก็ไปขายอยู่ที่สะพานพุทธ ก็จะเข็นขาย
ครับ
คนละแวกนั้นก็จะรู้ แล้วคราวนี้มันร่างกายมันไม่ไหวแล้วก็เลยบอกเราอยู่พระราม8แล้วก็ขายพระราม8ดีกว่าก็เลยมาขายตั้งแต่นั้นมาก็คนก็เริ่มรู้จักเยอะขึ้น
อื ม
อ๋อเมนูใหม่วันนี้ไม่ได้ทำแล้วอ่ะป้าแบบหลังเที่ยงไปมากๆเลย ขอโทษทีทานแล้วติดใจใช่ไหมซีฟู้ดใช่ไหม
อุตส่าห์บอกป้าว่า tomorrow นะคะป้า
อ๋อที่มาสามคนนั้นค่ะขอโทษที วันนี้พอดี มาก็มาถ่ายน้องก็มาถ่าย เป็นยูทูบอยู่นะคะ สั่งได้เลยนะคะ กุ้งสดกุ้งต้มคะ กุ้งสดนะคะ ใส่ถุงนะคะลูก ทานเผ็ดไหม
อยากทานยำแซ่บๆมาได้เลยนะครับ แล้วก็ราคาบอกได้เลยว่าเป็นกันเองมากๆ ร้านเจ๊แดงมีเพจนะครับไปกดติดตามกันไว้ได้ กริงกังมาสั่งไว้ก่อนก็ได้นะครับ มะนาวสดแท้ 100% คั้นกันแบบจะๆไม่มีหมกเม็ดเลยครับ และอีกอย่างหนึ่งคือเร็วมาก
ไปให้ขับรถนะจะไปเอาบอสที่บอก จะไปแค่เอาบอสใช่ไหม
อันนี้คือหอยนางรมกุ้งสดใช่ไหมครับ
ค่ะอยู่ที่120 บาทค่ะ
120 บาทนะครับ และบอกได้เลยว่าแซ่บแน่นอนเพราะว่า ผมได้ชิมแล้วนะครับ
มีแบงค์พันได้ไหม
แบงค์พันได้ ค้าสแกนก็ได้นะคะ สแกนไม่เอ่ยเกิดจะเอาเงินแบงค์พันไปใช้อะไร ไม่นะคะกุ้งสดนะคะลูก ธรรมดา หมูธรรมดานะลูกแยกน้ำเนาะ
ไม่ครับใส่ถ้วย
ใส่ถ้วยทานเลย
ไม่เอาหอม
ไม่เอาหอม ทานเผ็ดไหมเนาะถ้าจำไม่ได้ไม่เผ็ด
เจ๊แดงนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ ทำงานข้าราชการอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อยู่ที่กระทรวงสาธารณสุขอะค่ะ
นี่ครับ บอกได้เลยว่า อาชีพแม่ค้าบางท่านอาจจะบอกว่าคิดว่าตัวเอง ต้อยต่ำอย่าไปคิดนะครับ
ค่ะใช่
อาชีพแม่ค้านี่คือ
โหงามเลิศเลยค่ะ
นี่ฟังไว้นะครับ
มีความภูมิใจมากเลยที่ค่ะชอบทำอาหารให้ ได้ทานแบบอร่อยอร่อย
คือพอลูกค้าชมว่าอร่อยเนี่ยเราก็มีแรงนะเนาะ
ใช่ขอบคุณนะคะ
ตอนนี้บอกได้เลยว่าอย่าเผลอกระพริบตานะครับ เพราะเผลอกระพริบตาแป๊บเดียวเสร็จแล้ว
อันนี้กุ้งต้มค่ะชุดละ60 บาทค่ะ
ชุดละ60 บาทเท่านั้นนะครับ
ได้แล้วค่ะลูก เข้ากล้องก็ได้เข้ากล้อง
ส่วนใครจะมานะครับหาง่ายๆก็คือใต้สะพานพระราม8จุดที่ทีวีมาถ่ายกันบ่อยๆนะครับถ่ายละคร แล้วก็ เป็น location ที่ ยอดนิยมเลย โซนนี้ ที่จอดรถ เยอะแยะครับไม่ต้องกลัว
ค่ะตำรวจไม่ล็อกล้อ อันนี้ธรรมดาอยู่ที่30 บาทค่ะ
เนี่ยชมเต็มๆเลยครับ30 บาท
10 บาท
โอ้โห
ช้อนอยู่นี่นะลูก ขอบคุณนะคะอันนี้80 บาทค่ะหอยนางรม ขอบคุณนะคะค่ะ
อ๋อนี่ไงคะ
ได้ปะล่ะ
ยำมะม่วงกุ้งสด
เรียกได้ว่าออกร้านมาเนี่ย ยำกันไม่ได้หยุดเลยครับ วันนี้ผู้ช่วยยังไม่มานะครับ เจ๊แดงก็เลยลุยเดี่ยว
ก็อาจจะเขินๆกล้องเขาเลยยังไม่อยากออก
อ๋อ โอเคเข้าใจครับ อันนี้คือ
กุ้งสดหอยนางรมค่ะ120
120 บาทนะครับนี่ ราคานี้ในกรุงเทพบอกได้เลยว่า นี่นะครับ
เดี๋ยว ไม่ค่ะ
ช้อนอยู่ด้านหน้า
เอาอะไรเร็วๆ หนูขอเพิ่มยำมะม่วงกุ้งสุกนะคะเผ็ดน้อย
นี่นะครับเทคนิคการหั่นมะม่วงเอาไปใช้กันได้เจ๊แดงไม่หวง
ไม่ห่วงค่ะ มะม่วงนี่เวลาปอกล้างเนี่ยต้องหมั่นเปลี่ยนน้ำก่อนนะคะให้ยางมันออกให้หมดก่อน กว่าจะขายได้โหหั่นตั้งแต่ปอกตั้งแต่เช้าแล้วเปลี่ยนน้ำตลอด
ครับ
เพราะมันมียาง
นี่นะครับทีหนึ่งเทคนิคดีๆ ที่เจ๊แดงฝากกัน
ใส่รวมได้ไหมลูก อันนี้ธรรมดาน้ำยำธรรมดา
ธรรมดานี่ก็เริ่มต้นกันแค่30 บาทเท่านั้นนะครับ
ตัวประกอบที่เราให้
ประกอบถั่วเนี่ย แถมอยู่แล้ว
ย่าเป็น120ค่ะลูก
เอายำไข่แดงค่ะ
ยำเลยหรือแยกน้ำคะ
ยำเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่แยกน้ำดีกว่า เราไป นี่ขนาดเสาร์อาทิตย์นะ เต็ม
ค่ะมาวิ่งกัน จะมี ออกกำลังกาย ไข่แดงนี่อยู่ที่50 บาทค่ะ หนูทานเผ็ดไหมลูก
ยำมะม่วงไข่แดง
ทานเผ็ดไหม
50 บาทนะครับ
ไม่เผ็ดมาก ที่นี่จะไม่มีหมูไม่มีปลาร้านะคะ
ครับ
เพราะว่าคนอิสลามทานด้วย
ของหนูปูม้า แมงกะพรุนแล้วก็ไข่แดง
ปูม้าแมงกะพรุน160 160ไข่แดงด้วยก็เป็น180นะคะ
ค่ะแยกไปนะคะ
เผ็ดนะคะลูก
เผ็ดค่ะ
เหลือเวลาหั่นมะม่วงนิดนึง คนหั่นยังไม่ออกค่ะ ไม่เป็นไรค่ะได้ นี้จะเป็นแมงกะพรุนนะคะ
ที่เห็นปูมัดไว้เนี่ย ทางเจ๊แดง ล้างทำความสะอาดมาแล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ไม่ใช่มาจากตลาดแล้วเอามาขายนะครับ ที่มัดไว้นี่คือ
จะไม่มีกลิ่นคาวของปู
ครับ ที่มัดไว้นี่คือให้ง่ายต่อการเก็บแล้วความสวยงามเนาะ บริการเคาะให้พร้อมครับ สรุปเนื้อหายกระเด็นออกไปหมดเหลือแต่กระดูกเหลือแต่กล้าม <laughs> ล้อเล่นนะ นี่นะครับขันกันสดๆจะๆกันไปเลย
ยำมะม่วงยำ
เอ้าหายไปนานเลยนะ
จำได้ไหมหายไปนานกินเลย
ไข่เยี่ยวม้า
โอเค
อย่าว่าทะเลาะไม่ได้ 180ค่ะ ขอบคุณนะคะ หนูเอาอะไรไหมคะลูก
เอายำกุ้งสด เดี๋ยวไปซื้อมะปรางเอาค่ะ
แยกน้ำเนาะเห็นไหมคะ
เอากลางๆ กุ้งไม่เอาตัวใหญ่มากนะคะป้า เอาตัวเล็ก
เอาตัวเล็กๆเลยเหรอ
เอา ชอบกินตัวใหญ่
แล้วดูแล้วร้านป้าจะมีตัวเล็กไหม
ไม่มี
เผ็ดปกตินะลูก
ค่ะ
รอสักครู่นะคะ 60 บาทค่ะลูก ของคุณรับอะไรไหม
เอาธรรมดา
นิดนึงนะลูก
จ้ะ ไม่เอาอันนี้นะคะ
จ้ะ ไม่เอาผักเลยนะ
เอาหอมได้ค่ะแต่ว่าไม่เอา
เอาหอมนะ
ปริมาณมะนาวที่เจ๊แดงใช้นะครับ นับเป็นลูกก็100 กว่าลูกอะเนาะ
ค่ะ วันนี้มะม่วงได้ลูกเล็กมา มันก็เลยหั่นไอ้นี่ช้านะคะ
เจ๊แดงใช้เป็นมะม่วงอะไรครับเนี่ย
มะม่วงโชคอนันต์ค่ะ
โชคอนันต์นะครับ
ใช้อยู่2,000ค่ะโชคอนันต์กับเดือน9
ครับ
ช่วงนี้เดือน9จะไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ ก็เลยต้องเปลี่ยนมาเป็นโชคอนันต์เดือน9มัน อ่อนเปรี้ยวไปนิดนึง น้ำเยอะมากเลย
ใช่น้ำ สุดยอดเลยครับ
ร้านยำมะม่วงเจ๊แดงสะพานพระราม8นะคะ ขายกันทุกวันยกเว้นวันจันทร์นะคะ วันธรรมดาวันอังคารถึงวันศุกร์ตั้งร้านประมาณ 5:30 ส่วนเสาร์อาทิตย์จะตั้งร้านอยู่ประมาณ 4 โมงเย็นค่ะ